วันนี้เรามีเรื่องแซ่บๆ จากเกมอุ่นเครื่องนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ที่กลายเป็นดราม่าระหว่างสองแข้งแซมบ้า ริชาร์ลิซอน กับกาเบรียล มากัลเญส มาเล่าให้ฟังกัน เกมนี้เป็นแมตช์กระชับมิตรที่ฮ่องกงเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา ไก่เดือยทอง ท็อตแนมฮอตสเปอร์เฉือนเอาชนะปืนใหญ่อาร์เซนอลไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ จากประตูของปาฟซาช่วงท้ายครึ่งแรก โดยริชาร์ลิซอนอยู่ในสนามถึง หกสิบสาม นาที และหลังจบเกม เจ้าตัวก็โพสต์ภาพรับรางวัล Man of the Match ลงโซเชียล แต่ที่เด็ดคือเขาแท็กหากาเบรียล มากัลเญส กองหลังอาร์เซนอลเพื่อนร่วมทีมชาติบราซิล ที่ไม่ได้ลงสนามในเกมนี้ เพราะยังเรียกความฟิตอยู่ แน่นอน มากัลเญสไม่ยอมเงียบ เจ้าตัวตอบโต้ทันที ด้วยการโพสต์รูป Man of the Match ของตัวเองเหมือนกัน แต่คราวนี้จัดเต็มมา สาม รูปรวด และแต่ละเกมก็คือแมตช์พรีเมียร์ลีกที่เขาได้รางวัลตอนเจอกับไก่เดือยทองทั้งนั้น งานนี้ริชาร์ลิซอนก็ไม่ยอมแพ้เช่นกัน เขากลับมาโพสต์อีกรอบ เป็นภาพตัวเองชูถ้วยแชมป์ยูโรปาลีกพร้อมแคปชั่นเบาๆ แต่เชื่อดเฉือน เพราะเจ้าตัวเคยคว้าแชมป์กับเซบียาส่วนมากัลเญสยังไม่มีแชมป์ระดับเมเจอร์ติดตัวกับอาร์เซนอลเลย จะว่าไปก็เป็นดราม่าขำๆแบบพี่น้องบราซิเลียนแซวกัน แต่ก็อดไม่ได้ที่จะทำให้แฟนบอลสองทีมรู้สึกถึงไฟใต้พรมที่พร้อมลุกทุกเมื่อ ทั้งริชาร์ลิซอนและมากัลเญสอาจจะแค่หยอกกันสนุกๆ แต่ก็บอกอะไรได้หลายอย่าง ทั้งเรื่องศักดิ์ศรีดาร์บี้ลอนดอนเหนือ และความมั่นใจของนักเตะระดับทีมชาติ แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ